สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าว รายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาดนะคะ พบกับดิฉันเขมสรหนูขาวเช่นเคยค่ะฮาร์ดคอข่าววันนี้พบกันในวันหยุดสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันเข้าพรรษานะคะ เข้าพรรษาปีนี้ฮาร์ดคอข่าวพาคุณผู้ชมเข้าวัดค่ะ ไปกันที่วัดพระบาทน้ำพุตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีนะคะ วัดพระบาทน้ำพุแห่งนี้นะคะ เป็นที่พึ่งพิงของผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV หรือผู้ป่วยโรคเอดส์นะคะนับวันก็มีจำนวนผู้ป่วยที่ไปพึ่งพิงวัดพระบาทน้ำพุเพิ่มมากขึ้น และสิ่งที่ตามมาก็คือค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยเหล่านี้ก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ สาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้ไม่มีที่พึ่ง และต้องหันไปพึ่งพิงวัดพระบาทน้ำพุก็คือกระแสสังคมนะคะ บางก็รังเกียจ บางก็ขับไล่ออกจากชุมชน วันนี้นะคะ คุณภาสพลโตหอมบุตรลงพื้นที่ค่ะ ไปดูสภาพความเป็นอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุนะคะ ติดตามจากคุณภาสพลค่ะ
คุณเขมสอนครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับ จังหวัดลพบุรี วันนี้ผมมาตรวจสอบนะครับ ภายในวัดต้องบอกว่าแทบตกใจเลยนะครับ ผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV นั้นมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ขณะที่ค่าใช้จ่ายนั้นต้องบอกว่าไม่เพียงพอนะครับ รายได้ก็ลดน้อยลงนะครับ เหตุใดนะครับที่ท่านเจ้าคุณอรงกรดนะครับ เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุนั้น ต้องเดินทางออกไปบิณฑบาตทุกวันนะครับ เดี๋ยวไปตรวจสอบไปพูดคุยกับเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุครับ
พระอุดมประชาธรเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุบอกผมว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ วัดพระบาทน้ำพุมีผู้ป่วยจากการติดเชื้อ HIV เพิ่มจำนวนสูงขึ้น และเฉลี่ยอายุก็ลดลง มีทั้งผู้ป่วยที่นอนรักษาตัวอยู่ที่วัด และผู้ป่วยที่มีสุขภาพแข็งแรง พอที่จะช่วยงานภายในวัดได้อีกจำนวนหนึ่ง รวมแล้วก็หลายร้อยคน แต่แค่เพียงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาพบว่าผู้ป่วยเดินทางมาเข้ารับการรักษาทุกวัน วันละ 5-10 คน ทางวัดจึงต้องคัดเลือกรับผู้ป่วย หากยังแข็งแรงจะให้บันทึกลงประวัติไว้ และจะติดต่อกลับไปในภายหลัง วันนี้มียอดผู้ป่วยมาลงทะเบียนไว้แล้วหลายพันคน
จำนวนของผู้ป่วยตอนนี้มันเกินหรือว่ามันยังพอรับได้อยู่ที่นี่
จริงๆมันอยู่ในสภาพที่แบบค่อนข้างตึงในที่นี้หมายถึงว่า
ตึงนี่หมายถึงว่า
เรายังรับได้อีก
ครับ
แต่นั่นก็คือการรับแบบ จะเครียดละ
ฮะ
สมมุติว่าเรารับดูแลผู้ป่วยหนักตอนนี้200เตียงเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าเรียกว่าตึงก็ประมาณทัก150ขึ้นไป
ครับ
แต่ถ้าถึง200เนี่ยเครียด เพราะมันคือเตียงเนี่ยเต็มแน่นหมด
กรณีแบบนี้ครับหลวงพ่อครับถ้ามีผู้ป่วยมาเพิ่มเติมหลวงพ่อทำยังไงฮะ แก้ปัญหาตรงนี้ยังไงฮะ
เราดูความจำเป็นก่อนว่าถ้าผู้ป่วย ไม่ไหวจริงๆระยะสุดท้ายช่วยตัวเองไม่ได้เงี้ยแล้วอันนี้เรายินดีที่จะเพิ่มเตียงอยู่แล้ว
ครับ
คือเราต้องรู้ว่าคนเขาใกล้จะตายนี่พูดภาษาเรานะ แล้วเราไปปฏิเสธมันทำใจไม่ได้แล้ว
เห็นว่ามีเหมือนกันที่แม้ที่ว่านำผู้ป่วยมาแล้วไม่กล้าเอาเข้ามาในวัดมหาหลวงพ่อ
ก็ทิ้งไว้หน้าวัด
ทิ้งไว้หน้าวัด
ใช่ใช่ใช่เพราะมีประจำ
ไร่ข้าวโพด
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
หลวงพ่อต้องออกบิณฑบาตทุกวันเลยหรือเปล่า
โอ้ถ้าหลวงพ่อไม่บิณฑบาตอยู่ไม่ได้หรอกเพราะว่าการบิณฑบาตเนี่ย มันได้ข้าวสารอาหารแห้งซอสซีอิ๊วน้ำปลาน้ำตาลน้ำมันพืช
ครับ
พวกเนี้ยมันแทนที่เราจะต้องเอาเงินไปซื้อ
อ่าฮะ
เราก็ ประหยัดตรงนี้ไว้ นะค่าใช้จ่ายตรงนี้อย่างเนี้ยไปรับผักมา
ครับ
นะรับผักมารถก็ไปรับมาจาก
อ่าฮะ
สี่มุมเมือง
อันนี้คือเขาบริจาคมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่สี่มุมเมืองเขาก็
ฮะ อ่าฮะ
เอาผักให้
อืม
ทุกวันอาทิตย์ก็จะไปมีผักมา
อืม
ผักนี่ก็ หลายหลายหลายพันเป็นหมื่นนะบางที ก็มาช่วยลด ต้นทุนในการซื้อวัตถุดิบในการปรุงอาหาร
วันนี้วัดพระบาทน้ำพุต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากต้องดูแลเด็กกำพร้าซึ่งพ่อแม่เสียชีวิตเพราะโรคเอดส์ที่หลวงพ่อได้อุปการะไว้ค่าอาหารค่ายาและเวชภัณฑ์ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าพาหนะเงินเดือนพนักงานซึ่งแม้แต่ละคนจะได้ค่าตอบแทนไม่มากนักแต่เมื่อรวมทุกฝ่ายแล้วก็ไม่น้อยทีเดียวทำให้หลวงพ่อต้องตระเวนออกบิณฑบาตและเดินทางมายังกรุงเทพเพื่อขอรับบริจาคทุกสัปดาห์ชนิดที่เรียกว่าในหนึ่งสัปดาห์นั้นหลวงพ่อจะมีเวลาอยู่ที่วัดในวันอาทิตย์เพียงวันเดียวเท่านั้น
โอ้ให้ตังค์ด้วยอะไรเนี่ย อยู่ที่ไหนเนี่ย เรานั่งอยู่เนี่ยอยู่ไหน
อเนกพลพิญโยถ่ายภาพ
ตอนนี้
ภัสพลโตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าวรายงานครับ
ปี ตอนแรก
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาฮาร์ดคอข่าวของเรากราบนมัสการเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีสนทนาถึงปัญหาและวิกฤตที่เกิดขึ้นกับวัดพระบาทน้ำพุนะคะรวมไปถึงกระแสข่าวที่บอกว่าวัดพระบาทน้ำพุจะปิดตัวลงจริงหรือไม่อย่างไรช่วงหน้ากลับมาค่ะ
สนับสนุนโดยสลากออมทรัพย์ทวีสินของธกส.กลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
โครงการยุวทูตอาชีวศึกษาอาเซียน กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
เสียงแห่งความจงรักภักดีจะดังกึกก้องทั่วแผ่นดินอีกครั้ง โดยกองทัพบกและบริษัทปตท.จำกัดมหาชน กับโครงการบทเพลงรักแห่งแผ่นดินปีที่ 2 หลังจากที่ได้มีการประกวดในรอบคัดเลือก มีวงที่ผ่านเข้ารอบเป็นตัวแทนภาคต่างๆ เข้าร่วมโครงการเวิร์กช็อปเพื่อฝึกฝนและพัฒนาทักษะทางด้านการร้อง และการเล่นดนตรีสู่ระดับมืออาชีพ และได้เข้าร่วมฝึกอบรม ปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และเข้าถึงบทบาทรวมถึงภารกิจของทหารในวันที่ 13-17 กรกฎาคม ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า จังหวัดนครนายก
ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับ ท่านมาได้มาแสดงให้เห็นถึงความสามารถ แสดงถึงความพร้อมเพรียง ความมีระเบียบวินัย คือถ้าไม่บอกผมก็ไม่ทราบว่าผมมาอยู่ท่ามกลางเด็กนักเรียนเยาวชนที่มาอยู่ในโครงการบทเพลงรักแผ่นดินปีที่2
เคยมีคนทายผิดไหมว่าคุณดูเด็กกว่าอายุ
L'Oreal Revitalift ริ้วรอยล่องลึกดูลดลงที่ 8 จุดสำคัญ
ผิวรู้สึกกระชับขึ้นใน 4 ชั่วโมง
เพื่อผิวสวยสมบูรณ์แบบใช้คู่กับแป้ง Revitalift พิเศษเพียง 499 บาท ถึง 31 สิงหาคมนี้
เนื่องในโอกาสอาเซียนครบรอบการสถาปนาก่อตั้งปีที่ 45 กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จัดโครงการยุวทูตอาชีวศึกษาอาเซียน ระหว่างวันที่ 7-9 สิงหาคมนี้ ณ โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิทเพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยทำกิจกรรมร่วมกับเยาวชนอาชีวศึกษาจากประเทศสมาชิกอาเซียน และทำหน้าที่เป็น AEC อาสาเพื่อสร้างการรับรู้การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
กินเค็มแบบเนี้ยความดันขอนะ
กินหวานหวานแบบเนี้ยเบาหวานเหมานะ นอนกินนอนแบบเนี้ย แบ่งคนละครึ่งนะความดัน
มาเราไปหาเหยื่อที่อื่นกันต่อ อ้าวเบาหวานไหนเหยื่อล่ะ
ไม่มีแล้วดูสิ
เฮ้ย
เบาหวานกับความดันโลหิตสูงป้องกันได้ด้วยตัวคุณเอง
สุดกระหน่ำงานแสดงเฟอร์นิเจอร์ลดประชันราคา ยิ่งใหญ่แห่งปีเฟอร์นิเจอร์เซลจ้องซื้อให้ดี แม้เศรษฐียังรีบแห่จอง 4-12 สิงหาคมนี้ณ Impact เมืองทองธานี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานขอเชิญชวนทุกท่านร่วมชมมหกรรมการแสดงดนตรีลูกทุ่งจากนักเรียนกว่า 800 ชีวิต และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันเสาร์ที่ 4 สิงหาคม 2555 ณ Impact Arena เมืองทองธานี ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ร่วมเทิดไท้องค์ราชินีในงานเฉลิมองค์พระทรงศรีมหาราชินีแห่งปวงราช
การสร้างความเข้มแข็งให้หมู่บ้านและชุมชนโดยโครงการ 25 ตาสับปะรด และโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยา เป็นยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด และนำผู้ติดยากลับคืนสู่ครอบครัวอย่างมีความสุข
สังคมไร้ยาเสพติดจะเกิดขึ้นได้หากเราร่วมมือกัน ดิฉันและรัฐบาล จะเดินหน้าเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ
ยิ่งหน้ามันสิ่งสกปรกมลภาวะยิ่งสะสมฝังลึกโฟมสูตรธรรมดาเอาไม่อยู่
ใหม่การ์นิเย่ Men Charcoal Black Foam ด้วยนวัตกรรม charcoal พลังดึงดูดดุจแม่เหล็ก ขจัดสิ่งสกปรกและความมันหมดจด สะอาดล้ำลึกทันที ผิวเย็นสดชื่นไม่มันตลอดวัน ดูกระจ่างใสยาวนาน ผิวดูดีขึ้นใน 5 วัน
นี่สิพลังดึงดูด
ใหม่การ์นิเย่ Men Charcoal Black Foam
เพราะเราใส่ใจ
กลับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวในช่วงนี้นะคะฮาร์ดคอข่าวนมัสการหลวงพ่ออลงกตติขปัญโยหรือพระครูอุดมประชาธรเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีนะคะเพื่อมาสนทนาถึงปัญหาหรือวิกฤตที่เกิดขึ้นกับวัดพระบาทน้ำพุกระแสข่าวที่บอกว่าวัดพระบาทน้ำพุอาจจะต้องถึงขั้นปิดตัวลงจริงหรือไม่อย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้นะคะกราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ
เจริญสุขจ้ะ
หลวงพ่อคะตกลงแล้ววัดพระบาทน้ำพุถึงขั้นต้องปิดตัวเลยไหมคะ
เจริญพรไม่ปิดแน่นอนจ้ะ
ค่ะ
เรื่องนี้คงเป็นข่าวต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะ เพราะเคยเกิดวิกฤตอยู่พักหนึ่งเมื่อประมาณสัก 4-5 ปีก่อน
ค่ะ
แล้วก็มีคนห่วงใยก็ เผยแพร่ข่าวกันออกไปว่าถ้าไม่มีคนมาทำบุญเนี่ยวัดอาจจะต้องปิดตัวลง
ค่ะ
นะซึ่งจากนั้นมาก็มีการส่งข้อความนี้ต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่ แต่หลวงพ่อก็ยืนยันได้ว่าวัดพระบาทน้ำพุยังเข้มแข็งมั่นคง
ค่ะ ค่ะถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาบ้างเรื่องของการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ในวัดพระบาทน้ำพุใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ปัญหาที่วัดมีทุกวันนะแต่ว่าถ้าเป็นปัญหาถึงขั้นวิกฤตเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ปัญหาภายในโดยมากจะเป็นปัญหาที่มาจากภายนอก อย่างเช่นเมื่อปีที่แล้วช่วงน้ำท่วมเนี่ย
ค่ะ
คนไปทำบุญที่วัดเนี่ย หายไป 95%
อืมค่ะ
ซึ่งตอนนี้มีผลกระทบต่อสภาวะงบประมาณของวัดโดยตรงเลยนะซึ่งตอนนั้นวัดก็ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเงินหมดจริงๆ
ค่ะ
นะเพราะว่า 2-3 เดือนที่เราต้อง อยู่ในสภาพที่คนบริจาคเหลือเพียง 5% นะ แต่ก็เป็นโชคดีนะพอน้ำลดลงเนี่ยชาวบ้านก็กลับมาประชาชนก็กลับมาช่วยวัดซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่สภาวะปกติแต่อีกอย่างหนึ่งหลวงพ่อก็อยากจะเจริญพรอย่างนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ค่อนข้างมั่นคงนะมีมูลนิธิขนาดใหญ่
ค่ะ
ที่คอย ดูแลในภาวะวิกฤตอยู่มีทุนสำรองในระดับที่เราอยู่ได้เป็นปีๆโดยที่ถ้าเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาวัดก็ยังทำงานได้นะ
ค่ะตอนนี้ทางวัดพระบาทน้ำพุได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนบ้างคะหลวงพ่อคะ
คือเรื่องหลักๆก็คือทางภาครัฐก็ดูแลในเรื่องของ ยาต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ครอบคลุมนะโดยที่ ตอนนี้เราไม่แทบจะไม่ต้องซื้อยาอะไรเลยถ้าเป็นยาที่อยู่ในกรอบที่
ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขให้ได้เขาก็ให้ทุกอย่างอันนี้เป็นความร่วมมือที่ค่อนข้างดี เรื่องที่สองก็คือประชาชนในปัจจุบันนี้คือกำลังหลักของวัดเลยนะถ้าไม่เกิดภาวะวิกฤตน้ำท่วมหรือว่าภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจเนี่ย คนมาทำบุญที่วัดค่อนข้างมากนะ
อืมค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้วัดอยู่ได้มาถึง20กว่าปีแล้วนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
เรารู้สึกว่าประชาชนเนี่ยมีความเข้าใจเกิดศรัทธาในสิ่งที่ เราได้ทำอยู่ซึ่งเราก็มองว่าอนาคตเนี่ย
ค่ะ
คนก็ยังจะไปทำบุญที่วัดอย่างต่อเนื่องอย่างนี้อยู่ถ้าไม่เกิดภาวะวิกฤตอะไรก็ยังไม่มีปัญหา
ค่ะก่อนหน้านี้สื่อสังคมออนไลน์พูดถึงวัดพระบาทน้ำพุนะคะหลวงพ่อที่บอกว่าเจอกับวิกฤตเรื่องของเงินบริจาคลดน้อยลงจนทำให้หลังๆตอนนี้มีคนเข้าไปบริจาคเพิ่มมากขึ้นไหมคะหลวงพ่อ
คือคนที่ไปบริจาคลดน้อยลงนะจะเป็นภาวะที่ อย่างเช่นน้ำท่วมนี่นะ
ค่ะ
หรือว่าน้ำมันแพงมากๆก็มีผลเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าโดยที่สุดแล้วเนี่ยพอ สภาพเศรษฐกิจเป็นปกติ หรือว่าน้ำลดลงไปแล้ว ทุกอย่างก็ค่อยๆกลับมาอยู่ในสภาพปกติเหมือนเดิมคือ
ค่ะ
คนที่ทำบุญที่วัดโดยมากจะเป็นคนทำบุญประจำต่อเนื่องอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่ามีอะไรมากระทบทางด้านเศรษฐกิจของครอบครัวหรือว่าของตัวเขาเองอย่างนี้ก็จะมีผลมาถึงวัดด้วย
ค่ะตอนนี้มี SMS เข้ามาบ้างนะคะในโทรศัพท์มือถือที่บอกว่าสามารถบริจาคเข้าไปในวัดพระบาทน้ำพุได้ในวันสำคัญต่างๆวันพระวันปีใหม่ก็จะมี SMS ส่งเข้ามาอันนี้ถึงทางวัดใช่ไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ถึงโดยตรงเลยครับเพราะว่าการบริการนี้เนี่ยเราได้รับความกรุณาจากทาง
ค่ะ
TOT และจากทาง 1188 เป็นผู้บริหารจัดการให้จริงๆก็ทำมาหลายปีแล้วแต่ยังไม่ค่อยกว้างขวางเท่าไหร่
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมที่ทำบุญผ่านทางนี้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะถือว่าสะดวกนะคะหลวงพ่อ
ก็สะดวกมากแต่เพราะว่าเราเพียงแค่กด
ค่ะ ค่ะ
1,900 222 200 อันนี้ก็ ถึงหลวงพ่อแล้วนะ
ค่ะ
เพราะเดือนหนึ่งก็จะมีคนบริจาคผ่านช่องทางนี้เป็นเงินพอสมควรเหมือนกัน
ค่ะค่าใช้จ่ายของวัดพระบาทน้ำพุในการดูแลผู้ป่วย HIV หรือว่าผู้ป่วยโรคเอดส์เป็นจำนวนมากขนาดไหนคะหลวงพ่อถ้านับเป็นต่อวันต่อเดือนต่อปี
คือภารกิจของวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยไม่ได้ดูแลเฉพาะเรื่องโรคเอดส์อย่างเดียวเราดูแลเด็กที่ติดเชื้อเอดส์
ค่ะ
เด็กกำพร้าที่พ่อแม่เสียชีวิตด้วยโรคเอดส์รวมทั้งคนชราเนี่ยรวมประชากรที่เรา ดูแลอยู่จริงๆตอนนี้สักประมาณ 2,000 คน
ค่ะ
ดังนั้นงบประมาณที่คิดเป็นรายเดือนถ้าเป็นเรื่องใช้จ่ายปกติเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ3 ล้านขึ้นไปต่อเดือน
ค่ะ
แต่เรายังมีการบริหารจัดการในเชิงรุกหรือการพัฒนา โครงสร้างของเราก็ใช้งบประมาณเดือนหนึ่งน่าจะประมาณสัก 2-3 ล้านเหมือนกันนะ
ค่ะแบบนี้เงินที่บริจาคถ้าเทียบกับรายจ่ายที่ทางวัดต้องใช้ถือว่าเพียงพอไหมคะหลวงพ่อ
ถ้าเงินบริจาคอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่พอ
ค่ะ
แต่ส่วนที่ได้มาจากการที่หลวงพ่อไปโปรดญาติโยมบิณฑบาตเนี่ยอันนี้จะช่วยวัดได้เยอะ เพราะเวลาหลวงพ่อไปบิณฑบาตที่ไหนก็ตามอย่างมาที่นี่ก็มีคนทำบุญตั้งหลายคน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นการ ได้ลักษณะที่ไปสมทบกับทางวัดก็ทำให้วัดเราอยู่ได้แล้วก็บางส่วนก็จะ มีเหลือเป็นเหมือนกับกองทุนสำรองเอาไว้เพราะวัดเราจริงๆแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะ ทำเดือนหนึ่งใช้เดือนหนึ่งหมด
ค่ะ
บางทีก็จะมีเหลือบ้าง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เราจะเหมือนกับเป็นทุนสำรองในอนาคตเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย แข็งแรงขึ้นด้วยการ ที่ส่งเสริมให้ผู้ป่วยเขาได้ ประกอบอาชีพมีงานทำมีรายได้หรือบางอย่างเราก็มาลดค่าใช้จ่ายเราอย่างเช่น ผู้ป่วยก็ปลูกผัก
ค่ะ
กินกันบ้างปลูกผลไม้บ้างทำนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอะไรอย่างนี้ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายไปได้บ้างเหมือนกัน
ค่ะ กว่า 20 ปีนะคะหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อทุ่มเทในการช่วยเหลือแบบนี้มาโดยตลอด หลวงพ่อเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมันเหนื่อยทุกวันเลยแต่ว่าไอ้ความเหนื่อยนี่มันทำให้เรามีความสุขเหมือนเราเล่นกีฬา
ค่ะ
นะถ้าเรา ไม่ว่าจะแข่งอะไรก็ตามต้องให้มันเหงื่อออกมันถึงจะสนุก เพราะการทำงานเนี่ยหลวงพ่อว่า
ค่ะ
ถ้าหากว่าใจเราอยู่กับงานจริงๆแล้วเราจะมีความสุขจะทำให้จิตใจเราสะอาดขึ้นจิตใจเรา สงบเยือกเย็นขึ้นหนักแน่นขึ้นอันนี้เป็นผลที่ได้โดยตรงจากการทำงานเพราะถ้าเราทำยิ่งทำยิ่งเหนื่อยในใจเราก็ยิ่งเบายิ่งสบายเพราะงานที่เราทำเนี่ยมันเป็นบุญกุศลเนี่ย
ค่ะ
ถ้าบุญกุศล
ค่ะ
อยู่ที่ใจมันก็เหมือนเราได้ขึ้นสวรรค์ถ้าใจเราได้
ค่ะ
อยู่ท่ามกลางบุญกุศลในแต่ละขณะเนี่ยมันเหมือนเราได้ขึ้นสวรรค์จริงๆ
ค่ะหลวงพ่อได้ช่วยเหลือได้คลุกคลีได้ใกล้ชิดมาโดยตลอดหลวงพ่อเห็นถึงปัญหาเรื่องของโรคเอดส์เรื่องของผู้ติดเชื้อ HIV ในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ในมุมที่น่าห่วงที่สุดก็คือตอนนี้โรคเอดส์ แพร่ระบาดในกลุ่มคนที่อายุน้อย
ค่ะ
ซึ่งระยะแรกๆที่หลวงพ่อดูแลคนที่มาวัดส่วนใหญ่นี่จะเป็นพวกคนทำงานแล้วมีครอบครัวแล้วบางคนก็มีลูก 2-3 คนแล้วก็มี
ค่ะ
แต่ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบ ผู้ป่วยที่อายุยังไม่ถึง 20 เสียชีวิตอายุ 17 18 19 ก็มีนะ บางคนก็มาออกอาการตอนหลังอายุ 20 พอบางคนก็ยังเรียนไม่จบเลยหรือบางคนเรียนจบแล้วทำงานได้ปี2ปีก็เริ่มมีอาการ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูเหตุผลก็คือว่า หลายๆคนก็ติดในช่วงอายุประมาณ 15-16 แต่วันนี้เราจะเห็นว่าเด็กๆในประเทศไทยเราเนี่ย เหมือนกับเขามีความรักมีความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามเร็วมากอายุ 12 13 เพราะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีอัตราเสี่ยงสูงสุดแล้วก็มีโอกาสที่จะ
ค่ะ
ติดเชื้อมากกว่ากลุ่มอื่นๆและผู้ป่วยที่มาวัดรายใหม่ๆเนี่ยก็ปรากฏว่าอายุน้อยลงน้อยลง
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
ย้อนกลับไปดู 10-20 ปีก่อนนี้จะเห็นชัดมากเลย แต่ยุคแรกๆเนี่ยเฉลี่ยแล้วอายุเกิน30 ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงอายุประมาณ
ค่ะ อืมค่ะ
20 ถึง 30เนี่ยมากที่สุด
ค่ะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกๆปีเลยไหมคะหลวงพ่อ
คือจำนวนคนที่เราดูแลเนี่ยยังไงก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ด้วยเหตุผลที่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ย โรคเอดส์เนี่ยมียา ที่ดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่ใช้ต้านการขยายพันธุ์ของเชื้อไวรัสตัวนี้ก็ทำให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็กลับฟื้นตัวแข็งแรงขึ้นมาได้และตรงนี้ก็ทำให้ ประชากรเหล่านี้เพิ่มขึ้นประชากรที่แข็งแรงเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นวัดก็ต้องมีหน้าที่จะต้องดูแลช่วยสร้างบ้านให้คนอยู่ช่วยหางานให้คนทำ
ค่ะ
ลูกของผู้ป่วยเราก็ต้องมีโรงเรียนให้เขาเรียนหนังสือหนังหา
ค่ะเยอะไหมคะหลวงพ่อคะสำหรับเด็กๆลูกของผู้ป่วย
ตอนนี้เรามีเด็กอยู่ในการดูแลประมาณ1,000 กว่าคน
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีโรงเรียนที่เราสร้างเองบริหารจัดการดูแล ซึ่งเด็กๆหลายๆคนตอนนี้ก็เรียนจบมหาวิทยาลัยไปแล้วนะ
ค่ะหลวงพ่อคะต้องขออนุญาตเรียนถามอีกมุมหนึ่งนะคะก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวบอกว่าชาวบ้านบางส่วนก็อาจจะมีการตั้งข้อสังเกตเรื่องของการไม่เห็นด้วยกับการดำเนินการของวัดพระบาทน้ำพุบ้างก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะใช่กิจของสงฆ์หรือไม่อย่างไรตรงนี้หลวงพ่อมีแนวคิดยังไงบ้างคะ
ตอนแรกๆก็เป็นอย่างนั้นชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เอาเลยนะไม่เอาวัดพระบาทไม่เข้าเลย
ค่ะ
แต่แถมยังต่อต้านขับไล่ หลายปีนะประมาณ 4-5 ปีหลวงพ่อก็ ไปบิณฑบาตในหมู่บ้านไม่ได้เลยแต่
ค่ะ
ก็ใช้ความอดทน ตอนหลังๆมาเนี่ยความจริงมันก็ปรากฏว่าคนในหมู่บ้านก็มีเป็นเอดส์ แล้วก็มาตายที่วัดพระบาทน้ำพุ
ค่ะ
แต่ก็มาให้หลวงพ่อช่วยดูแลหลวงพ่อก็จัดการดูแลให้ทุกอย่างจนเผาเสร็จ ครอบครัวของผู้ป่วยเขาก็ศรัทธาเรา ก็แทนที่เขาจะทำบุญในหมู่บ้านก็มาทำบุญที่วัดซึ่งการเรียนรู้นี่ใช้เวลา ยาวนานพอสมควร
ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยชาวบ้านทุกคนไม่มีใครรังเกียจ
ค่ะ
เวลาเขามี ผลไม้ตามฤดูกาล ข้าวโพดกล้วยมะม่วงเอามาถวายหลวงพ่อน้อยหนามาถวายหลวงพ่อ
ค่ะ
ชาวบ้านมาทำงานเป็นแม่บ้านแม่ครัวซักผ้าถูพื้นขัดพื้นเดี๋ยวนี้ใช้ชาวบ้านหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเขาเข้าใจ เห็นหลวงพ่อทำมาคือมันความดีอะนะใช้เวลาในการ พิสูจน์ยาวนานหน่อยใช้ความอดทนมากหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าถามว่าใช่กิจของสงฆ์ไหมเนี่ยหลวงพ่ออยากจะให้มองย้อนกลับไป ยุคสมัยปู่ย่าตาทวดเราไม่มีหมอพระนี่แหละคือหมอ
ค่ะ
แต่เราเป็นอะไรก็ไปหาหลวงพ่อหลวงตาหลวงปู่นะเป็นอะไรนี่เพราะว่าพระท่านรู้สูตรยา
ค่ะ
นะก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ความรู้ที่พระท่านมีนะเพราะว่าพระท่านจะต้องคืออาศัยยา โบราณนะรากไม้บ้าง
ค่ะ
สมุนไพรบ้างอะไรพระท่านมีความรู้เพราะเราชาวบ้านบางทีเจ็บป่วยก็ไปขอยาดีๆจากพระมา
ค่ะ
มันการดูแล
ค่ะ
เอาเรียกว่าสัตว์โลกเลยที่ทุกข์ทรมานเจ็บป่วยเป็นไข้อะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นหน้าที่ที่พระจะต้องสงเคราะห์
ค่ะและฮาร์ดคอข่าวของเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะสำหรับช่องทางที่คุณผู้ชมจะสามารถร่วมบริจาคไปได้ที่วัดพระบาทน้ำพุนะคะผ่านทางบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะทั้งธนาคารกรุงเทพธนาคารทหารไทยธนาคารกสิกรไทยนะคะ และสำหรับวันนี้มิวขออนุญาตเป็นตัวแทนของเจ้าหน้าที่ททบ5นะคะ
จ้ะ
และของทีมงานฮาร์ดคอข่าวทุกคนนะคะถวายปัจจัยให้กับทางวัดพระบาทน้ำพุเพื่อช่วยเหลือสำหรับผู้ป่วยโรค HIV ที่อยู่นะคะ
จ้ะ สาธุจ้ะ อนุโมทนาบุญจ้ะอนุโมทนาบุญนะลูกนะ
ค่ะ
จ้ะวางตรงนี้จ้ะสาธุจ้ะบุญรักษานะลูก จ้ะอนุโมทนา
กราบนมัสการหลวงพ่อนะคะ
สาธุจ้ะ
คุณผู้ชมคะพักกันก่อนครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาในช่วงสุดท้ายของฮาร์ดคอข่าวนะคะ
สนับสนุนโดยสลากออมทรัพย์ทวีสินของธกส. กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมแพนสตานอลเอสเตอร์ตราเบนิคอร์
ที่แอคซ่าเรารู้ว่าคุณต้องการที่ปรึกษามืออาชีพ ไม่ใช่พนักงานขาย คุณต้องการความชัดเจนในกรมธรรม์ไม่ใช่ความสับสน คุณต้องการเงินค่าสินไหมทดแทนที่เป็นธรรมเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน และสำหรับทุกคนที่คาดหวังจากบริษัทประกันมากกว่าสัญญาในกรมธรรม์ก้าวข้ามสู่แอคซ่าบริษัทที่สร้างมาตรฐานใหม่ของการประกัน การลงทุน และการวางแผนเพื่อการเกษียณอายุ ที่ให้บริการลูกค้ากว่า 101 ล้านคนใน 57 ประเทศแอคซ่านิยามใหม่ของมาตรฐาน
ชีวิตผมไม่ต้องพึ่งโชค
ปลอดภัยสูงสุดด้วยดิสเบรก 4 ล้อ และช่วงล่างที่ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยม Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง
เนื่องในโอกาสอาเซียนครบรอบการสถาปนาก่อตั้งปีที่ 45 กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจัดโครงการยุวทูตอาชีวศึกษาอาเซียนระหว่างวันที่ 7-9 สิงหาคมนี้ณโรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิทเพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยทำกิจกรรมร่วมกับเยาวชนอาชีวศึกษาจากประเทศสมาชิกอาเซียนและทำหน้าที่เป็น AEC อาสาเพื่อสร้างการรับรู้การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
งานแสดงเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องเสียงลดประชันราคา Thailand Electronic Fair ตื่นตะลึงกับทีวีจอยักษ์จอแบนเครื่องซักผ้าตู้เย็นช็อกราคาหลายพันรายการ 4-12 สิงหาคมนี้ณ Impact เมืองทองธานี
คนอย่างผมทำอะไรต้องพิสูจน์ได้ฮาร์ดี้เบเนคอลผมพิสูจน์แล้วขอแนะนำเครื่องดื่มธัญญาหารสำเร็จรูปและกาแฟเบเนคอลผสมเพนสตานอลเอสเตอร์คุณก็พิสูจน์ได้
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานขอเชิญชวนทุกท่านร่วมชมมหกรรมการแสดงดนตรีลูกทุ่งจากนักเรียนกว่า 800 ชีวิตและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันเสาร์ที่ 4 สิงหาคม 2555 ณ Impact Arena เมืองทองธานีตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ร่วมเทิดไท้องค์ราชินีในงานเฉลิมองค์พระทรงศรีมหาราชินีแห่งปวงราช
เคล็ดลับการลดผมขาดหลุดร่วงที่ต้องบอกต่อ
จะเป็นนักกีฬาลีลาศค่ะ
ทุกครั้งที่แข่งเนี่ยผมจะขาดหลุดร่วง
เดี๋ยวนี้สบายหรือเพราะมี Dove Hair Fall Rescue ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงใน 2 สัปดาห์เลยค่ะ
ใหม่ Dove Treatment ขนาด 2 เพียง 10 บาท หาซื้อได้ที่ 7-Eleven
ผมเดินทางมาแล้วทั่วประเทศ เห็นวัฒนธรรมหลากหลาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจ ผมไม่รู้ว่าถ้าพระองค์ไม่ทรงริเริ่ม เราจะมีของดีๆเก็บไว้ไหม พระองค์ทรงทำให้ผ้าไทยไม่สูญหาย ทำให้ชาวบ้านมีงานทำ มีรายได้ที่เพียงพอ ผมว่าประเทศของเราโชคดีนะ ที่มีพระราชินีที่ทรงเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ และเป็นห่วงความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าธนาคารออมสิน
วันที่คุณต้องเรียนรู้โลก ใครสอนให้ไม่หวาดกลัว
วันที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ใครบอกว่าเป็นไปได้
วันที่คุณทำผิด ใครสอนให้จำเป็นบทเรียน
วันที่คุณถึงจุดสูงสุด ใครสอนให้ไม่หลงระเริง
วันที่คุณอ่อนแอ ใครสอนให้เข้มแข็ง
วันที่คุณรู้สึกขาดหาย ใครทำให้รู้สึกว่ายังอยู่ครบ
วันที่คุณมี ใครสอนให้รู้จักแบ่งปัน
ปตท.เชื่อและศรัทธาในคำสอนของแม่ที่เป็นพลังขับเคลื่อนให้พวกเราก้าวไปข้างหน้าอย่างงดงาม
หมดเวลาของ Hardcore ข่าวในวันนี้แล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆ SMS ค่ะ สวัสดีค่ะ